สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูอ้อมในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบกันนะคะ นักเรียน แบบทดสอบมีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนได้เลยนะคะ เปิดไปหน้า สิบเก้า นะคะ อ่า หน้าแรกนะคะ จะมีด้วยกัน สี่ ข้อ และหน้า ยี่สิบ มีด้วยกันอีก หก ข้อนะคะ อ่า นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบทดสอบกันพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คำถามถามว่า เมื่อผู้ใหญ่ให้สิ่งของนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร เมื่อผู้ใหญ่ให้สิ่งของนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร หนึ่ง ยกมือกล่าว ขอโทษค่ะ หนึ่ง ยกมือไหว้แล้วกล่าวคำขอบคุณ สอง รีบหยิบมาดูทันที สาม ยิ้มและรับสิ่งของ ถ้านักเรียนคิดว่าเบอร์หนึ่งถูกให้วงกลมเบอร์หนึ่งนะคะ หรือเบอร์สองเบอร์สามได้เลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ ข้อที่สองค่ะ เมื่อพบผู้ใหญ่นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร เมื่อพบผู้ใหญ่นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร หนึ่ง เข้าไปกอดแล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ค่ะ สอง ยกมือไหว้แล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ค่ะ สาม จับมือแล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ค่ะ ข้อที่สามค่ะ ขณะร้องเพลง ขณะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี นักเรียนควรยืนลักษณะใด หนึ่ง ยืนตัวมือแนบข้างลำตัว สอง ยืนตรงในท่าที่สบาย สาม ยืนกอดอก ข้อที่สี่นะคะ ข้อใดปฏิบัติถูกต้องขณะยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ ข้อใดปฏิบัติถูกต้องขณะยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ หนึ่ง ยืนมือเท้าเอวทั้งสองข้าง สอง ยืนตรงและเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย สาม ยืนมือประสานกันข้างๆ สาม ยืนมือประสานกันข้างหน้า ก้มตัวเล็กน้อย ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่ห้านะคะ เมื่อผู้ใหญ่ยืนอยู่ตรงทางที่นักเรียนจะเดินผ่าน ควรปฏิบัติอย่างไร เมื่อผู้ใหญ่ยืนอยู่ตรงทางที่นักเรียนจะเดินผ่าน ควรปฏิบัติอย่างไร หนึ่ง เดินค้อมตัวลงเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ สอง เดินตัวตรงเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ สาม เดินเข่าเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่หกค่ะ เมื่อต้องนั่งกับพื้นต่อหน้าผู้ใหญ่ เมื่อต้องนั่งกับพื้นต่อหน้าผู้ใหญ่ควรปฏิบัติอย่างไร หนึ่ง นั่งขัดสมาธิ มือประสานกันไว้ด้านหน้า สอง นั่งพับเพียบ เก็บปลายเท้า สาม นั่งเหยียดขาในท่าที่สบาย ข้อที่เจ็ดค่ะ การนั่งบนเก้าอี้ ข้อใดปฏิบัติถูกต้อง การนั่งบนเก้าอี้ ข้อใดปฏิบัติถูกต้อง หนึ่ง นั่งตัวตรง มือประสานกันบนหน้าขา ขอโทษนะคะ คุณครูขออ่านข้อที่เจ็ดใหม่ค่ะ การนั่งบนเก้าอี้ ข้อใดปฏิบัติถูกต้อง หนึ่ง นั่งตัวตรง มือประสานกันบนหน้าขา สอง นั่งตัวตรง ขาไขว้กันในท่าที่สบาย สาม นั่งตัวตรง มือแนบข้างลำตัว ข้อที่แปดค่ะ การแต่งกายมาโรงเรียน ข้อใดเหมาะสมมากที่สุด การแต่งกายมาโรงเรียน ข้อใดเหมาะสมมากที่สุด หนึ่ง สวมเสื้อผ้าที่มีราคาแพง สอง สวมเสื้อผ้าที่มีความสง่างาม สาม สวมเสื้อผ้าที่สะอาดถูกระเบียบ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่เก้านะคะ เมื่อไปวัดนักเรียนควรแต่งกายอย่างไร เมื่อไปวัดนักเรียนควรแต่งกายแบบใด หนึ่ง แต่งกายให้สุภาพและมิดชิด สอง แต่งกายให้ทันสมัย สาม แต่งกายตามสบาย ข้อต่อไปเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน สู้ๆนะคะ ข้อที่สิบค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ การปฏิบัติตนตามมารยาทไทยมีประโยชน์อย่างไร การปฏิบัติตนตามมารยาทไทยมีประโยชน์อย่างไร หนึ่ง ทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง สอง ทำให้เป็นที่รู้จักของคนในสังคม สาม ทำให้วัฒนธรรมที่ดีงามของไทยคงอยู่สืบไป เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนทบทวนข้อสอบและคำตอบอีกครั้งก่อนที่จะส่งมาในอัลบั้มส่งงานของนักเรียนนะคะ ข้อสอบมีด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ ข้อละ หนึ่ง คะแนน คุณครูจะให้คะแนนเต็ม สิบ นะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำข้อสอบ และอย่าลืมส่งการบ้านกันทุกคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ และขออภัยสำหรับคลิปวิดีโอที่มี ภาพหรือมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปกับวิชาสังคมศึกษาของคุณครูนะคะ นักเรียน รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจากคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะ